สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของรวยโชคนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องรวยโชคนะคะ รวยโชค รวยรายวัน รวยง่ายๆ สไตล์รวยโชค ใครที่รอเลขธูปอยู่นะคะ เลขธูป วันที่ 11 เดือน 9 ปีพ.ศ. 2564 นะคะ 11 กันยายน พ.ศ. 2564 รวยรายวันรวยทุกวันนะคะ เราจะรวยกันทุกวัน รวยรายวัน รวยง่ายๆ สไตล์รวยโชคนะคะ ก็นำ เลขธูปนะคะ เลขธูป มงคลโชคลาภนะคะ เลขมงคลมาฝาก FC ของรวยโชคนะคะ ใครที่ติดตามรวยโชคไว้ก็จะรวยทุกวันนะคะ รวยรายวันรวยทุกวัน เราจะรวยกันทุกวันนะคะ ก็รวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลเลยนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ รวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ความชอบส่วนตัวนะคะ ความชอบส่วนตัวล้วนๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากรวยรายวันรวยทุกวันอย่างรวยโชคก็ติดตามรวยโชคได้นะคะ รวยโชคก็จะมีแนวทางโชคลาภเอามาฝาก FC ของรวยโชคนะคะ เอามาฝากใครที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามาติดตามรับชมรวยโชคก็จะรวยไปกับรวยโชคนะคะ รวยรายวันรวยทุกวันรวยง่ายๆ สไตล์รวยโชค เดี๋ยวรวยโชคก็จะ ถ่ายเป็นภาพ ให้ดูนะคะ ว่า เราจุดธูปวันนี้ได้เลขอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะดูแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆเหมือนเมื่อวานนะคะ เต็มๆเลยนะคะ เข้าทุกวันรวยทุกวันขอให้เข้าทุกวันนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ รวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้รวยโชคด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็นำ ความเฮงความปังนะคะ มาแบ่ง กัลยาณมิตรของรวยโชคนะคะ สวัสดีค่ะ
พญานาคเนาะ บริวารเพิ่นมีแต่พญานาค แสดงว่า เป็นพญานาค เป็นพญานาค หวังเพิ่น
เพิ่นเอาม้ามาให้ขี่
นั่นแหละซั่นมางวดเดียวง
งวดนี้ค่ะงวดนี้ฟันโตงวดค่ะ
วดต่อไปว่างวดต่อไปเนาะมา ดินมาเมียเนาะ ชวด ชวดสโลขาน มาโล
และ
มาเมมาเมเจ็ดเลย เจ็ดเลยเนาะมาเจ็ดเลย
ค่ะ ม้าเจ็ดนะคะ
เจ็ดเลย เจ็ด
เพราะว่า
มาเจ็ดเลย
ตอนที่ฝันตอน
เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
งวดก่อนนะฝันเนาะฝัน ปู่นั้นมาบอกปู่เพิ่นมาบอกปู่ท่านมาบอกว่า779งวดก่อนน่ะแต่งวดเนี้ยเพิ่นบอกว่า
แม่นแม่น เจ็ดเก้า
อะไรนะ แต่โดดเลยได้อค่ะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยว44มันจะอั้นเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกนะ
โอ้ อัน
ฝันมาบอกต่องวดเด้
ต้องวดเนาะ
ว่ามันจะตัวนี้เลขตัวนี้มันจะอั้นเพิ่นว่า
อัน
ค่ะ
เด็กอัน เลขอันเลขอัน
หนูก็บ่รู้ว่ามันสิอั้นอีหลีบ่ซั่นค่ะ
ให้ลองเบิ่ง นี่โพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิม
ออกมาครบ3ตัวแล้วค่ะ
นี่ ถ่ายขึ้นมาเบิ่งตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะโตก็ได้ ถ่ายขึ้นเบิ่งเอา นี่คือของแท้เลย นี่กดเลือกเอาบัด กดเลือกเอารถบัด ถ่ายเอาก็ได้ ไปเลือกเอา ใส่ลงไป ไปสัตว์ นี่ โอ้ชัดเจนโอ้เด็กงามแล้วมันงามงามงาม งามงาม
งามค่ะเลขงาม
งามแล้ว ของแท้มัน วกไปวนมาเรื่อยๆมันมีน้ำมัน ทางไปน้าก็39เนาะ93มันจะ เขาตำราอยู่ ศูนย์อยู่กลาง03งามแล้วงามงาม งามเป็นมงคลอยู่ นะในก็สู้รางวัลที่ ใหญ่บัดนี้6 ล้านแล้วบัดนี้ เหลือ6 ล้าน เลขมงคลเลขมงคล